Free Go for Tank แอปมือถือที่จะแจกทองให้คุณไปใช้กันฟรีๆ ใช้ได้แล้ววันนี้ในเซิร์ฟอเมริกาและยุโรป ลิงก์อยู่ด้านล่าง
Rising up to the sky. I own the night.
สวัสดีชาว World of Tank ทุกท่านนะครับ ก็หายหน้าหายตากันไปนานนะสำหรับ replay จากทางบ้านนะ แล้วก็วันนี้ก็เลยวันอังคารมาแล้วนะ เก้าจุดสิบหก ก็ยังไม่เข้านะ ผมก็เลยเอา replay ขึ้นมาฮะวันนี้ก็มาดูคันนี้กันครับ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสอง ที ครับ ส่งเข้ามาโดยคุณโจนะ คุณโจมาเล่นคันนี้ให้ดูกันนะครับ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสอง ที เป็น light tank จากฝรั่งเศสนะครับ คันนี้ก็เป็น autoload นะฮะ ใน magazine หนึ่งก็จะมี หก นัดนะครับ เท่าที่เห็นนี่คุณโจนี่ใส่กล้องสองตากับผ้าคลุมมาด้วยนะฮะ เปิดเกมมาปุ๊บนี่คุณโจวิ่งมากลาง map เลยนะครับ มา spot ตรงนี้นะฮะ เห็นแล้วครับ คันแรกครับ ไทเกอร์ครับ หนึ่งนัดครับ สองนัดครับ ยี่สิบเก้าครับ ยังไม่มีใครเห็นนะฮะ ค่าพังตัวถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นัดสุดท้ายครับ เชอร์ชิลครับ ถอยครับ แม่พอดีเลย ปรากฏตัวพอดีเลยนะ เปิดเกมมาปุ๊บนี่คุณโจนี่เล่นไปหกร้อยหกสิบแล้วนะครับ ได้ spot ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ เวลาคนเอา replay เจ๋งๆมาให้เราดูนะ เราก็จะได้ จะได้จุดจุด spot จุดแคมป์ที่ดีๆนะ เอาเอาไปใช้งานกันได้นะ พูดถึง replay จากทางบ้านนี้ผมไม่ได้เอาลงมานานมากนะ มัวแต่ไปยุ่งกับรีวิวอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ อ่า ผมพักรีวิวอยู่นะ เพราะว่ารอ เก้าจุดสิบหก นะ ตอนนี้ก็เลยเอา โอ้โห หนึ่งคิวครับ ชินูครับ ตอนนี้ก็เลยเอา replay จากทางบ้านมาให้ดูกัน ก็ทยอยออกมา วันละคลิป สองคลิปนะ ให้ดูกันเพลินๆนะ Panzer โฟร์ เอช ยังไม่เห็นนะ เขายังไม่เห็นนะ โอ้โห ยิงบ้านเลยนะครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ สองคิวครับผม ชิวๆนะ คุณโจบอกชิวๆแค่นี้ ไทยห้าแปดนะวิ่งมาทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับบุกเข้ามาคนเดียวหรือเปล่าคุณโจวิ่งไป สังเกตการหน่อยนะครับแล้วก็ ถ้าไม่มีใครนี่อาจจะ ฆ่าตัดตอนได้เลยนะ มองซ้ายมองขวานะครับ อ่ะไม่มีใครนะครับ เอาหินตรงนี้แหละเป็นกำบังนะครับแล้วก็ จัดการครับ อือหือ เท่าที่เห็นคุณโจเล่นนี่ก็ไม่ต้องรอเป้าหุบนะมันก็มีความแม่นยำที่ดีเลยนะใช้ได้เลยทีเดียวเป้ายังใหญ่ๆอยู่เนี่ยไม่ต้องรอหุบเลยยิงได้เลยนะ ยิงไม่โดนก็นัดถัดไปครับไม่ยากอะไร reload ใหม่ครับ กระสุนคุณโจพกกระสุนทองมาสิบสองนัดนะยังไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้ใช้ลูก เอ พี ปกติไปก่อนนะครับ คะแนนนำอยู่ครับสี่ต่อสามครับนำอยู่นิดหน่อย แต่ damage ตอนนี้ก็คุณโจก็เก็บไปแล้วนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะสำหรับ แอล ที นี่ก็ พอสมควรนะเยอะพอสมควร ได้ spot ด้วยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ วี เค สามศูนย์ศูนย์สอง ครับ ลักษณะนี้คุณโจก็จะได้ assist ไปด้วยนะครับ ได้ spot ด้วยได้ assist ด้วยนะมีโอกาสทำ damage ก็ทำไปด้วยนะ ซึ่งจะได้คะแนนค่อนข้างเยอะ ตอนนี้นำไปแล้วครับหกต่อสามครับ อือหือลงแบบไม่ปานีปาใสเลย <laughs> คุณโจมาคนเดียวครับตอนนี้ด้านหลังกำลังตามมานะตามมาอย่างเต่าๆนะอ่ะ เอฟ วี สามศูนย์ สามศูนย์สี่ครับ หนึ่งนัดเข้าไปนะ สตุกสตุกสตุกยังไงครับสตุก โอ้ย step ดีมากครับคุณโจ กดไม่ลงครับเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับโอ้โห kill เป็นว่าเล่นนะตอนนี้ห้า kill ไปแล้วนะ แล้วก็ reload ใหม่ครับ เมื่อกี้เหลือกระสุนอยู่นัดหนึ่งนะก็คุณโจก็โหลดใหม่ดีกว่านะ ทีมที่มาช่วย support ด้านหลังนี่ แทบไม่ต้องนะเดินตามกันไม่ทันเลย แม่สายบู๊จริงๆคุณโจนี่ลุยเดี่ยวเลยนะ ใครอยู่หน้ายิงดะหมดนะ สงสัยรถคันนี้จะไม่มีเบรกนะ วิ่งก็มาดุยๆเลยนะ มีคนเห็นครับ อ้าวเจอแล้วนะ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม เอฟ สาม นะ จอนนะ จอนฝรั่งเศสเหมือนกัน หนึ่งนัดเข้าไปครับ แหม เพื่อนแย่งคิวไปก่อนนะ บิชอปครับ ขอเล็งนิดนึง หนึ่งนัดครับ สองนัดครับ หลบเข้าไปก่อนนะ คุณโจขอแค่อีกคันเดียวนะ ก็จะได้เหรียญ Top Gun นะครับ แต่ตอนนี้ damage ขึ้นไป สองพันสองร้อย นะ โอ้โห สูงมาก สูงมากสำหรับ แอล ที นะฮะ และในเกมนี้เนี่ย มาเจอกับ tier เจ็ดนะฮะ อ่ะ บิชอปฆ่าตัวตายไปแล้วนะ เหลือสองคันครับ ไทเกอร์ พี กับ เชอร์ชิลนะครับ คุณโจจะได้ Top Gun ไปหรือเปล่า ตอนนี้โหลดเป็นกระสุนทองนะ กระสุน เอ พี ซี อาร์ ซึ่งมีอยู่ในสต็อกแค่สองนัดเท่านั้นนะครับ โจต้องหาเหลี่ยมนะฮะ ตอนนี้จะยิงต้องคิดนะ เพราะว่ามันมีอยู่แค่สองนัดแล้วมันโหลดนานนะ ถ้าโหลด magazine ใหม่ต้องโหลดนานเลยล่ะ ขอลัดก็ยังดีนะครับ หนึ่งนัดครับ ไม่โดนนะ เสียดายมากนะฮะ เชอร์ชิลยิงเข้ามานะครับ แล้วตอนนี้กำลังโหลดอยู่นะ เอาเชอร์ชิลกำลังจะตายนะครับ คุณโจขอไปเก็บเชอร์ชิลดีกว่านะครับ เอาอีกหนึ่ง kill นะครับ เพื่อที่จะเอา Top Gun นะฮะ แล้วโหลดใกล้เสร็จพอดีนะครับ ได้ไหม เรียบร้อยครับ ยอดเยี่ยมมากครับผม มาดูคะแนนของคุณโจกันนะ คุณโจได้เหรียญมาเพียบเลยนะ มี mark มาด้วยนะหนึ่ง mark แล้วก็ M แตกด้วยนะครับ แล้วก็ spot นะ Bruiser ไฟฟอยเฟกนะ อันนี้ปืนลำกล้องใหญ่นะ อันนี้ก็เหรียญ Top Gun นะ ยิงไปหกคันพอดีเลยนะครับ แล้วก็ได้เหรียญ Scout มาด้วยนะ โอ้โห เหรียญเนี่ยเพียบๆเลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คันพอดีนะ ได้เหรียญ Scout มานะครับ คุณโจใช้ชื่อในเกมว่า Smiley Daddy นะ มี clan เรียบร้อยแล้วคุณโจนี่ส่งมานานแล้วนะครับ ส่งมานานแล้วตั้งแต่ patch เก้าจุดสิบห้าจุดหนึ่ง นะฮะ ซึ่งผมก็ห่างหายไปอย่างที่ว่านะครับ แล้ววันนี้ก็เอามานะครับ แต่วันนี้ต้องขออภัยนะ มีเสียงฝนด้วย มีเสียงเขาก่อสร้างด้วย อาจจะมีแทรกเข้ามานิดหน่อยนะครับ เอ่อ คุณโจทำ damage ไป สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด นะ kill ไปหกคันนะ ทำ damage เป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์อันดับหนึ่งด้วยนะ ค่าประสบการณ์นี่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะ แล้วก็มีโบนัสก็เป็น สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กันเลยทีเดียวนะ สูงมากนะครับ คุณโจนี่ใช้กระสุนไปเกือบหมดเลยนะ จากเงิน สาม สามหมื่นหกพัน นะ หักค่าซ่อมไป ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เพราะว่าแทบไม่โดนยิงเลยนะครับ แล้วก็หักค่ากระสุนไป สามหมื่นห้า ห้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ นะก็ <laughs> เกือบหมดตูดเหมือนกันนะครับเพราะว่าใช้กระสุนเกือบหมดก็เป็นลูกทองซะด้วยนะแล้วก็เหลือมาสองร้อยสี่สิบนะครับแต่ว่า เรื่องเงินนี้ไม่ต้องพูดถึงนะมาดูผลงานเนี่ยยอดเยี่ยมขนาดนี้นะสุดยอดมากนะครับก็สำหรับใครนะที่จะส่งผลงานดีๆอย่างนี้เข้ามานะก็ส่งเข้ามาได้นะยังส่งผมยังทำอยู่นะมีมีหลายๆคนยังถามอยู่นะว่าพี่ยังทำอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยยังทำอยู่นะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมามัวแต่ยุ่งกับรีวิวนะฮะช่วงนี้ว่างนะว่างก็เลยเอามาให้ดูแล้วนะครับก็ส่งเข้ามากันได้นะตามอีเมลด้านล่างของคลิปนะผมลงไว้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่จะ donate ก็ ด้านล่างครับล่าสุดก็มีคุณมรกตนะขอบคุณมากครับ donate กันเข้ามานะสามร้อยบาทขอบคุณจริงครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็ติดตามกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ